สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าเก้า สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันในคลิป Random Random ของวันนี้คือคุณจะได้ลงเอยกับใคร ขอไพ่ ท่านช่วยสื่อช่วยบอกให้ชัดเจนด้วยค่ะ มา มาดูพลังงาน ก่อนอื่นนะคะ ขอดูพลังงานความเป็นตัวตนของคุณเบื้องต้นก่อน ขอดูความเป็นคุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้มาชมคลิปนี้เบื้องต้นห้าใบค่ะ ก่อนที่จะไปดูบุคลิกลักษณะของคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณนะคะ คู่ที่ เกื้อหนุนกัน คู่ที่เป็นคู่แท้กัน คู่ที่มาดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ขอดูพลังงานความเป็นตัวตนของคุณก่อนค่ะ คุณเป็นชาวธาตุน้ำ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมีความจำเป็น หรือสถานการณ์ณปัจจุบันของคุณตอนเนี้ย บางเคสบางท่านก็เป็นฟีลของคนที่ยังติดอยู่กับคนปัจจุบัน ซึ่งไม่สามารถที่จะจบกันได้แบบ ชัดเจนนะคะ มันเป็นฟีลของคนที่มีคู่ชีวิต แต่ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แบบปกติทั่วไป จะต้องอยู่คนละที่ อยู่บ้านคนละหลัง อยู่กันคนละ เอ่อ คือ คือสถานะทางสังคมทุกคนรู้ว่าพวกคุณเป็น เป็นคู่กัน เป็นแฟนกัน แต่ชีวิตจริงของพวกคุณน่ะไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบปกติ ได้ เหตุผล หนึ่ง สอง สาม ก็ว่าไป บางคนก็มีเหตุจำเป็นต้องทำงาน บางคนก็ อยู่เพราะ เหตุผลทางธุรกิจ พลังงานนะคะ เป็นฟีลของคนที่มีแฟนเหมือนไม่มีแฟนอะ แล้วก็บางเคสบางท่านก็เหมือนกับ คือไม่อยากหันหลังให้นะ แต่มันจำเป็นจะต้องหันหลังให้อะ เหตุผลเพราะ โน่นนั่นนี่ก็ว่าไป สถานะคลุมเครือนะคะ หมอดูพลังงาน อืม ไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาสถานะของคุณตอนเนี้ย ไม่ใช่คนโสดอะ เพราะคุณยังติดในเรื่องของทะเบียนสมรสบางท่าน บางท่านก็ แยกบ้านกันแล้วค่ะ แต่ยังติดในเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ลูกหลาน ยังไม่สามารถจะเคลียร์กันได้แบบเบ็ดเสร็จ คุณเป็นชาวธาตุน้ำแน่ๆเลย คุณทำร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ย ทำร้านอาหาร ทำฟิลคาเฟ่ ร้านเครื่องดื่ม นั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย พลังงานสายอาชีพนะคะ บางท่านนะก็มีความจำเป็นอะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือคุณตอนนี้กำลังมีแพลนจะจะไปทำงานต่างประเทศ กำลังเดินเรื่องอยู่ รอวีซ่ารอเวลา โน่นนี่นั่น คือใจคุณมันอยากไปแล้วอะมันไม่อยากอยู่ตรงนี้ พลังงาน อืม ชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ อันนี้คือไพ่ของคุณนะ ไม่ใช่ชาวธาตุน้ำดูได้ไหม ดูได้ค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงดีที่สุด คุณเป็นชาวธาตุลม คุณเป็นคนใจร้อนนะเนี่ยเอาจริง ใจร้อนหุนหันพลันแล่น คิดเร็วทำเร็ว บางเรื่องการทำอะไรรวดเร็วเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นในฟีลของการต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจในทุกเรื่อง ควรจะช้าหน่อย แล้วก็ใจเย็นมันจะดีขึ้นเยอะ พลังงาน ตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนชัดเจนนะ คือคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือ จะเอาไงว่ามา อย่า อย่ายึกยึกยักยัก ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยึกยักอ่ะ เวลาที่คุณมีปัญหามีประเด็น คุณก็พร้อมที่จะเคลียร์ทันที แต่บางทีจังหวะตอนนั้นมันยังไม่เหมาะที่จะเคลียร์ มันเลยทำให้ปัญหาแทนที่มันจะมีแค่ระดับสิบ มันก็กลายเป็นระดับยี่สิบ สามสิบ เพราะความใจร้อน ฉะนั้น นิ่งได้ดีนะคะ ลดความใจร้อนลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้คุณดูแบบ ดูดีขึ้นอีกเยอะเลยอะ ความใจร้อนมันดีเป็นบางเรื่อง แต่ถ้าในการตัดสินใจแล้ว ในด้านของการดำเนินชีวิตอะ ไม่ควรจะใจร้อน ใจเย็นดีที่สุดนะคะ ไพ่อยากเตือนให้คุณใจเย็นลงหน่อย ทำอะไรช้าลงสักนิดนึง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบไปซะทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องความรักด้วย ค่อยๆคิด ใจเย็นๆ เรื่องบางเรื่องนะคะ การตัดสินใจรวดเร็วไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะทำให้เหตุการณ์แย่ลง ลองนิ่งดู แล้วคุณจะได้เห็น คุณจะได้เห็นแล้วก็จะได้ข้อคิดในอีกแง่มุมหนึ่งอะ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณมากอะ แต่บางทีคุณมองข้าม เพราะที่คุณมองข้าม เพราะว่าคุณใจร้อนไง แต่ถ้าคุณลองเป็นคนใจเย็นลงอีกสักนิดหนึ่ง แล้วคุณจะได้เห็นอะไรดีๆ มันจะทำให้คุณได้มุมมองแนวคิดอะไรใดๆใหม่ๆในการดำเนินชีวิต คือนำมาใช้ในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตอะ ในทุกเรื่องทุก ทุกด้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว มันจะทำให้ตัวคุณอะ ดูดีขึ้นเยอะเลย บอกเลยนะคะ พลังงาน เอ่อ บางท่านสายอาชีพนะ หมอขอเสริมนิดนึง บางท่านก็ทำเกี่ยวกับบัญชี การเงิน แคชเชียร์ เจ้าหน้าที่เก็บเงินอยู่กับเงิน เจ้าหน้าที่เก็บค่าผ่านทางด่วนได้ไหม ได้สิคะ อยู่กับเงิน <laughs> เจ้าหน้าที่แบงค์ได้ไหม ได้ค่ะ คุณอยู่กับเงินอะ <laughs> อะไรที่เกี่ยวกับเงินอะได้หมดนะ อยู่กับตัวเลข อยู่กับเอกสาร ช่วงนี้คุณมีความลังเล น่าจะเป็นในเรื่องของความรัก คุณเป็นชาวธาตุดินได้นะ คือ ใจหนึ่งคุณก็ยังอยากไปต่อ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่โอเค เหมือนคุณเถียงกับตัวเองอะ จะเอาไงดี ช่วงนี้คุณยังหาคำตอบให้กับคำถามที่มัน มันยังค้างคาอยู่ใน ในใจคุณอะ ยังไม่ได้ ใจเย็นค่ะ ใจเย็นดูแล้วคุณจะได้เจอทาง เอ่อ ทางออกของปัญหา แล้วก็จะได้คำตอบในคำถามที่คุณอยากจะเคลียร์พลังงานตัวเองอะ ลองใจเย็นดูนะ หมอแนะนำให้คุณใจเย็น เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดีขึ้น คุณเป็นชาวราศีสิงห์ บุคลิกอย่างคุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณทำงานประจำอยู่ หมอมองว่าคุณมีความคิดอยากจะออกมาทำธุรกิจอะไรให้มันเป็นของตัวเองอะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ตามความชื่นชอบแล้วก็ความถนัดของคุณ เพียงแต่ตอนนี้คุณอาจจะรอจังหวะ คือปัญหาคุณมันอาจจะมารอบด้านอะ รวมทั้งความรักด้วย มันเลยทำให้คุณเหมือนกับว่าไม่มีสมาธิ ตัวคุณ คุณเป็นคนเก่งนะ บุคลิกอย่างนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นลูกน้องใคร ส่วนมากจะทำงานเป็นนายตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเองเล็กใหญ่ไม่สำคัญ แต่ว่าดวงแบบนี้คุณค่อนข้างเป็นผู้นำ ถ้าคุณทำงานในองค์กร มีแนวโน้ม มีเปอร์เซนต์ว่าชีวิตคุณอะจะเติบโตเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ไพ่ขึ้นสเตรนยังไงคุณก็ต้องได้เป็นหัวหน้า ตามความรู้ความสามารถที่คุณมี คุณมีความสามารถแล้ววุฒิคุณก็ต้องได้ด้วย ทุกอย่างมันจะต้องประกอบกัน แต่บุคลิกอย่างคุณอะไม่เป็นลูกน้องใคร ถ้าเป็นคุณก็ต้องมีตำแหน่ง ไพ่มันชัดเจนนะคะ บุคลิกอย่างนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโฟกัสความรัก โฟกัสงานเงินอย่างเดียว เพราะว่าพลังงานสเตรนเนี่ยจะเป็น feel ของคนที่สเปคสูง คุณมีสเปคในใจอะมีแน่นอน แล้วถ้าไม่ตรงสเปค คือถ้าใครพยายามเข้ามาจีบคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะ ถ้าไม่ตรงสเปคคุณเนี่ย คุณจะไม่ให้ความหวังเลย คุณจะชัดเจนเลย ข้อดีของสเตนคือจะไม่ให้ความหวังใครเล่นๆ ถ้ารู้สึกว่าคนคนนั้นไม่ ไม่ ไม่ถูกใจ ไม่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นมากได้กว่าเพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ย คุณก็จะชัดเจนไปเลย นี่คือข้อดี คุณจะไม่ให้ความหวังใคร แต่โปรไฟล์อย่างคุณอะมีแต่คนอยากจีบ ทุกคนชอบคนเก่งอะค่ะ ถูกไหมอะ ทุกคนชอบคนเก่งหมดนะ หมอมองอะ ฉะนั้นการที่เราอยากได้คู่ เราก็ต้องอยากได้คู่ที่เก่ง ต้องไม่ด้อยกว่าเรา <laughs> Strength จะไม่ชอบคู่ที่ด้อยกว่าตัวเองนะคะ จะต้องโปรไฟล์เหนือกว่าคุณ สามถึงห้า เลเวลขึ้นไป หมอให้ห้าเลยนะ แต่ตามตำราบอกสาม สามหรือห้าก็ได้ค่ะ บางคนก็อาจจะอะ ตำแหน่งเท่ากับคุณก็โอเคผ่านละ คือสเปคของแต่ละท่านไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ fix อันนี้พูดกว้างๆ มา มาดูบุคลิกลักษณะของคนที่จะมาเป็น คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วย <laughs> มา ขอไพ่สำหรับนี้ท่านช่วยสื่อพลังงานของคนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยนะคะ คุณเป็น Strength อะ คุณคิดว่าคู่คุณต้องโปรไฟล์ขนาดไหนอะ หมอมองว่าต้องเป็น Emperor นะ เพราะไม่งั้นเอาคุณไม่อยู่ใช้คำนี้เลย <laughs> หรือไม่งั้นก็ต้องเป็น King of Cup อ่ะ ดูซิไพ่จะขึ้นไหม หมอเกริ่นมาไพ่สองใบนะคะ หนึ่ง Emperor สอง King of Cup ดูซิไพ่จะออกมาไหม แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูความหมายกันว่าถ้าออกมาทั้งคู่เนี่ย Amazing เลยนะ มาดูกันค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ เป็นชาวธาตุลม อืม ชอบ ชอบหรือทำ หรือมีธุรกิจเกี่ยวกับอาหารทะเล ร้านเครื่องดื่มได้นะ สายอาหารใกล้เคียงกับคุณเลยอะ ถ้าคุณทำร้านอาหารอะ ถ้าคุณทำร้านอาหารอยู่แล้ว คนคนนี้จะอยู่ในแวดวงธุรกิจเครือเดียวกับคุณ ร้านอาหารทะเล ร้านเครื่องดื่ม สายคล้ายๆคุณอะ คนที่จะมาเป็นคู่คุณ บุคลิกเป็นคนนิ่งค่ะ อายุน่าจะไล่เลี่ยกว่าคุณ ความเก่งมีเลเวลไหนก็คุณ ถ้าคุณทำ feel ร้านอาหารอะ คนคนนี้ก็ทำร้านอาหารเหมือนคุณ อาจจะไม่ใช่ขายแนวเดียวกันเป๊ะกับคุณ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก พลังงานไพ่นะคะ เป็นชาวธาตุลม เป็นคนนิ่งๆ หน้านิ่ง เก็บความรู้สึกเก่ง ชาวธาตุลม สามารถเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วได้ รู้จักในที่นี้ก็รู้จักแบบเพื่อน รู้จักแบบพี่น้อง รู้จักกันมานาน แต่แอบชอบคุณมานาน แต่ไม่กล้าเปิดเผยก็ได้นะ พลังงานนะคะ คนที่จะมาลงเอยกับคุณ อ่ะ สอง เป็นชาวธาตุไฟ คนนี้นะ คนนี้จะเป็นคนที่มีธุรกิจอยู่แล้ว แล้วมีความมั่นคงแล้ว อาจจะเป็นฟิลของคนที่รับช่วงต่อจากธุรกิจของที่บ้าน เล็กใหญ่ไม่สำคัญ เป็นธุรกิจที่ที่ครอบครัวทำมานานน่ะ ต้นตระกูลทำมานาน รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกทอดมารุ่นพ่อรุ่นแม่มารุ่นลูกรุ่นหลาน จะเป็น feel ของคนที่รับช่วงต่อธุรกิจ ชาวธาตุไฟ คนคนนี้คิดไกลกับคุณเลยนะ คิดถึงขั้นอยากแต่งงาน น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตคุณด้วย เอาจริง คนคนนี้ก็เหมือนกัน ชาวธาตุลม ชาวธาตุไฟ แสดงว่าคุณมีคนที่ชอบ หมอเห็นสองคนแล้วนะ ธาตุลม ธาตุไฟ เนื้อคู่เรามีหลายคนนะคะ คำว่าเนื้อคู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาทุกคนแล้วคุณจะต้องได้เป็นคู่ทุกคนไม่ใช่นะ บางทีท่านก็จะจัดสรรมาให้มาให้คุณได้เลือกหลายคนอะ อยู่ที่คุณจะชอบใครไม่ชอบใครด้วยนะคะ มันจะต้องเป็นเรื่องของคนสองคนที่ใจตรงกันด้วยนะ โอ้ เมื่อกี้หมอบอก King of Cup ใช่ไหมคะ อันนี้ King of Swords คนคนนี้นะ โตกว่าคุณ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมโตกว่าคุณ เป็นคนในเครื่องแบบค่ะ สายข้าราชการเด่น ทหารตำรวจ เจ้าของธุรกิจได้ไหมได้ ธุรกิจเกี่ยวกับอลูมิเนียมโลหะได้ หรือไม่งั้นก็เป็นคนที่ทำงาน feel ลุยๆเลย เจ้าของ เอ่อ บริษัทรักษาความปลอดภัยได้ไหมได้สิ <laughs> งานลุยๆคนในเครื่องแบบได้ค่ะ แต่เป็นเจ้าของนะ เป็นคนหน้านิ่งค่ะ หมอมองว่าอายุน่าจะมากกว่าคุณหลักสิบปีบวกเลยล่ะ คุณอายุเท่าไหร่คุณก็บวกไป ถ้าคุณตอนนี้ที่มาชมคุณอายุประมาณขออภัยนะคะ ถ้าคุณอายุประมาณ เอ่อ ห้าสิบหกสิบ คนคนนี้ก็ไล่เลี่ยกับคุณนะ ไม่ทิ้งห่างมาก แต่ยังเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนแข็งแรงด้วย เป็นคนชอบเล่นกีฬาดูแลตัวเอง รูปร่างดีค่ะ แต่งตัวดีชอบใส่สูท แต่งตัวเนี้ยบ แต่งตัวเหมือนในรูปเลย เนี่ยคุณดูรูปเอาเลยเนี่ย สีผิวก็แบบนี้ ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์เป็นต่างชาติได้ไหมได้ ถ้าต่างชาติก็โซนนี่เลยนะ เอ่อ King of Swords หมอนึกสักครู่นะคะ นึกถึงตำราก่อน เอ่อ ในตำราเขียนไว้ประมาณโซนเนี่ยค่ะ อะไรอะ โซนที่แบบ ไม่ใช่ยุโรปจ๋า หมอเรียกไม่ถูกอะ เอ่อ โซนที่ที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันอะ ที่ที่ประเทศที่มีน้ำมันเยอะๆอะ ประมาณนั้นแหละ โซนประมาณเนี้ย ต่างชาติได้นะคะ คนไทยก็ได้ คนไทยโปรไฟล์ดี เปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นพ่อม่าย แต่ไพ่ยังไม่ขึ้นเคลียร์นะ คุณอาจจะมีคนที่ไม่โสดมาปิ๊งก็ได้นะ เอาจริง <laughs> ไพ่ยังไม่ขึ้นเคลียร์ ธาตุลมมาแรงนะคะ คนที่จะได้มาลงเอยกับคุณ มา โอ้ เป็นชาวราศีพฤษภค่ะ คนคนนี้สายบุญเลยค่ะ คุณอาจจะได้เจอในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มหาวิทยาลัย สถานที่ราชการใหญ่ๆ ฟิลกระทรวงอย่างเงี้ย คุณไปเจอโดยบังเอิญ เอ่อ ธรรมชาติ เอ้ย ไม่ใช่สิ อ่า ถูกแล้ว <laughs> ขออภัยนะคะ ธรรมชาติจัดสรร คือจัดสรรให้พวกคุณได้เจอกันน่ะ เป็นคนจิตใจดีค่ะ ชอบอยู่กับธรรมะ ชอบนั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรม อาจจะไม่ถึงขั้นบวช แต่เป็นคนที่มีธรรมะในใจ คนคนนี้เป็นคนดีเลยแหละ สายครูบาอาจารย์ อาจารย์สอนมหาลัยได้นะ เอาจริง ฟิลอาจารย์เลยนะคะ ความรู้สูงค่ะ คนคนนี้ ระดับด็อกเตอร์ ถ้ายังไม่จบก็กำลังศึกษาอยู่ พลังงาน คุณหมอได้ไหมได้ค่ะ เป็นระดับอาจารย์หมอเลยนะ คุณจะได้เจอคนที่โปรไฟล์ดีมาก หน้าที่การงานแน่นเป๊ะ เป็นที่เคารพนับหน้าถือตา ผู้คนยกมือไหว้ ชีวิตเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตคนคนนี้น่าจะอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็หย่าร้าง แล้วก็ครองตัวโสดยาวนาน ทำงานเพื่อสังคมเป็นส่วนใหญ่ จนธรรมชาติ <laughs> จนข้างบนนะคะ จนเบื้องบนท่านจัดสรรให้ได้เจอกับคุณอะ พลังงานนะ เป็นชาวราศีพฤษภนะคะ จิตใจดี คนคนนี้เป็นคนดีเลยค่ะ ราศีพฤษภนี่น่าจะธาตุดินนะ ถ้าหมอจำไม่ผิด ถ้าหมอบอกธาตุผิดขออภัยนะคะ ขออภัยนะ เอาเป็นว่าราศีพฤษภเป็นคนดีเลยค่ะ ว้าว <laughs> โอ้โห คนวันพฤหัสค่ะ Wheel of Fortune มา ไม่ว่าคนไหนนะ มีดีในตัวทั้งคู่ หมอมองนะ คุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกอะตอนนี้นะคะ หมอเห็นสามท่านแล้วนะ สามท่าน คุณจะได้เจอคนคนนี้อะ เป็น feel เหมือนในหนังอะ Destiny อะ โชคชะตา Wheel of Fortune มาแล้ว เป็น feel แบบเจอกันแล้วรู้สึกปิ๊งอะ น่าจะเป็นคนใหม่ หมอมองนะ คือเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักเลย คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณนะคะ พลังงานนะ ส่วนคุณจะได้ลงเอยกับคนคนนี้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบไหมอะ ถ้าคุณเจอแล้วคุณถูกใจก็มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้ลงเอย แต่ถ้าคุณเจอแล้วคุณไม่ถูกใจ คุณก็ไม่ได้ลงเอยนะคะ อยู่ที่คุณ ทุกสิ่งอย่างท่าน เหมือนท่านหา choice มาให้คุณอะ แล้วคุณจะเลือกไหมก็อยู่ที่คุณอีก มนุษย์เราไม่มีใคร perfect รอบด้าน ถึงจะเป็น Hierophant ก็ต้องมีข้อเสียบ้าง น่าจะเป็นคน introvert โลกส่วนตัวสูง ฉะนั้นการจะเป็นเป็นแฟนกับคนที่เป็นชาว introvert คุณต้องเข้าใจชาว introvert <laughs> ชาว introvert จะชอบจะมีความสุขมากกับการได้ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เพราะการที่อยู่ตามลำพังเนี่ยมันทำให้ชาว introvert มีสมาธิ เพราะว่าชาว introvert จะมีความสนใจ มีความใฝ่รู้ มีความเรียนรู้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวเองกำลังโฟกัสอยู่นะคะ ฉะนั้นศึกษาเรียนรู้มา เดี๋ยวเปิดไพ่ไปเรื่อยๆแล้วกัน คนคนนี้นะ ชาวธาตุไฟมานะคะ หมอมอคุณได้เจอในสายงาน เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ว่าเป็นคนอ่อนกว่าคุณได้นะ อายุคุณเป็นที่ตั้งแล้วก็บวกลบ บวกลบ เอ่อ ไพ่ใบนี้หมอตีให้ อืม หมอตีให้ห้าปี อ่อนกว่าคุณห้าปี ชาวธาตุไฟเป็นคนเก่ง ฉลาดพูดจาดี หัวดี ทำงานเก่ง ทำงานเกี่ยวกับเอกสารการวางแผน ได้ สายอาชีพได้หมดครอบคลุม ขีดขีดเขียนเขียนนะคะ เป็น feel แบบอะไรอะเด็กเนิร์ดก็ได้นะเอาจริง แต่เป็นคนเรียนเก่งนะ ฉลาด ทำงานเก่งด้วย พลังงานนะคะ มันอยู่ที่สเปคคุณ เอาพูดง่ายๆ เบื้องบนท่านส่งมาให้คุณเลือกอะ สามคนแล้วเนี่ย คุณชอบแบบไหนคุณก็ โอ้โห พูดถึงเลขสาม เลขสามมาเลย โอ้ คุณพระ หนึ่งในสามคน จะมีคนที่เคย เอ่อ หมอเห็นหน้าไพ่ใบนี้นะ อาจจะ หนึ่งในสาม อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะ คนที่เคยทำคุณเสียใจอะ จะวนกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้ง พลังงานนะคะ เป็นชาวธาตุลม เป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด เป็นคนที่ยังทำให้คุณไม่สามารถจะลืมได้ เป็นคนที่ทำให้คุณเป็นแปดถ้วยได้นะ เอาจริง เป็นคนที่คุณเลือกที่จะเดินหันหลังออกมา ทั้งๆที่คุณก็ยังรักอะ แต่คนคนนี้ทำร้ายคุณเยอะไง ฉะนั้นคุณต้องหันมารักตัวเองบ้างละ เปอร์เซ็นต์คนเก่าก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานตัวคุณคุณยังไม่เคลียร์ ถึงคุณจะโฟกัสข้างหน้าแล้ว แต่ในใจคุณยังคิดถึงอยู่คนหนึ่งอะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะ ถามว่ากลับมาแล้วคุณต้องเลือกเหรอ ไม่จำเป็นค่ะ มันอยู่ที่คุณ หมอบอกละ อยู่ที่คุณค่ะ คุณไม่เลือกใครเลยก็ได้ ต่อให้จะเป็นคนดีเลิศแค่ไหน ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ย คุณก็ไม่เลือก คุณก็เลือกที่จะอยู่ชิลๆของคุณเนี่ย ชีวิตสดๆ เป็น The Strength ของคุณต่อไป ไม่ผิดนะ โอ้ ชัดเจนเลย ชาวธาตุน้ำมาอีก เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณอะ พลังงานคนเก่าแรงนะคะ คนเก่าแรง เพราะว่าคนเก่าเนี่ย เหมือนกับไปสานสัมพันธ์กับคนอื่น แต่ไม่ตอบโจทย์อะ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองว่ายังรักคุณอะ ก็เลยอยากจะกลับมาหาคุณ ก็ได้ เอาจริง พลังงาน อืม อยู่ที่คุณนะ <laughs> คุณจะเลือกไหม หมอไม่ลงดีเทลนะ หมอว่าส่วนใหญ่ลูกดวงได้ยินคำว่าคนเก่านี้ก็น่าจะส่ายหัวกันทุกคนนะคะ คนเก่า no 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 คุณพระ เป็นชาวราศีพิจิกได้นะคะ โอ้ คนคนนี้ดวงแข็งดวงแรงดวงใหญ่ เป็นคุณหมอได้ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นคนจิตแข็ง เป็นคนหน้าดุหน้าเข้มหน้านิ่ง ชอบทำงานให้กับการกุศล ทำงานเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ธุรกิจทุกรูปแบบก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็มีธุรกิจส่วนตัวหรือหรือทำงานที่เกี่ยวกับ พลังงาน น้ำมันก๊าซ ปิโตรเคมี เป็นเจ้าหน้าที่ปตท.ได้ไหม ได้ค่ะ ก็เกี่ยวกับพลังงาน <laughs> เกี่ยว คนคนนี้เซนส์แรงดวงแข็ง เป็นคนดุอะ พลังงานเดทเนี่ยเหมือนเป็นคนที่คุณจบมาแล้วด้วย จบนะคะ ไม่ใช่คาราคาซังนะ พลังงานนะคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่า ไม่เคยคบชาวพิจิกเลย ก็คนคนนี้ก็ต้องเป็นคนที่แบบบุคลิกแข็งๆอะ ดูภายนอกคุณอาจจะเห็นแวบแรกคุณไม่ถูกชะตาเลย คุณแบบเห็นหน้าคนคนนี้ไม่โอเคอย่างเงี้ย พลังงานเป็นไปได้นะคะ หมายถึงคนที่จะมาลงเอยกับคุณอะ เข้ามาไม่เลือกได้ไหม หมอเห็นสี่คนแล้วนะตอนเนี้ย ว้าว <laughs> ก็คุณเก่งอะค่ะ คุณต้อง คุณต้องเข้าใจนะว่าคุณเก่ง คุณเป็นสเตรนอะ ทุกคนชอบคนเก่งค่ะ ต่อให้คุณ ต่อให้คุณปิดตัวเองทำแต่งานกับบ้านคอนโดนะ จังหวะเนื้อคู่จะเข้าก็เข้ามาเองอะ เข้ามาเพราะงานอะ เข้ามาเพราะโอกาสเนี่ยแหละ บางทีก็เจอกันบน บี ที เอส อย่าง เอ็ม อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ย ไปเจอกันอยู่หน้าคอนโดอย่างงี้ก็ได้ ใครจะรู้อะคะ Destiny อะ มันไม่มีอะไรกำหนดได้ เบื้องบนท่านกำหนดมา จัดสรรมา แต่คุณสามารถเลือกได้ มันอยู่ที่คุณ พลังงานนะคะ อ๋อ ปิดท้ายด้วยชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมมาแรง แปดดาบ คุณขึ้นแปดถ้วย คนคนนี้แปดดาบ ชีวิตพวกคุณเกี่ยวข้องกับเลขแปด คุณเกิดวันที่แปด คนคนนี้เกิดวันที่แปดหรือเปล่า เบอร์มือถือ แปดแปด ทะเบียนรถ แปดแปด บ้านเลขที่ห้อง แปดแปด อืม เป็นคนที่ทำให้คุณเครียดนะ <laughs> โอ้ หมอเห็นหน้าไพ่ หมอมองว่าคุณเป็นสเตรนจ์ดีกว่า คือเหมือนกับคนที่จะทำให้คุณเครียดนี่แหละ จะตื้อคุณมาก มากกว่าคนอื่นๆ เพราะรู้ไงคะ รู้จุด รู้นิสัย รู้ว่าคุณยังมีเยื่อใยอะ พูดตรงๆ เหมือนรู้ว่าคุณก็ยัง ยังมีอะ ยังมีเยื่อใยอะ ฉะนั้นคนคนนี้ฉลาดนะ เขาหรือเธอจะใช้จุดตรงเนี้ย จุดที่รู้ว่าคุณยัง ยังรู้สึกดีด้วยอะ เป็นตัวเชื่อมประสานรอยร้าวระหว่างพวกคุณ ชาวธาตุลมมาแรง คุณจะเครียดนะ หมอมอง ฉะนั้นเลือกดีๆนะคะ เลือกดีๆ ไพ่เดท แล้วก็แปดดาบมาประกบ อืม ขออนุญาตนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าแล้วคุณมีความมั่นใจแล้วว่า คนเก่ามันก็เหมือนหนังสือเล่มเดิม ถูกไหมคะ ไม่ว่าอ่านกี่รอบมันก็ต้องเป็นเหมือนเดิม อันนี้หมอก็จำมาจาก ในหนังสืออีกทีหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นการที่คุณจะกลับไปคบคนเก่าแล้วชีวิตคุณจะต้องไปอยู่ในวังวนเดิมๆ ถ้ามันมีความสุขก็ดีถูกไหมคะ แต่ไพ่คุณขึ้นแปดถ้วยคุณไม่มีความสุขหรอก คนคนนี้จะต้องทำเรื่องอะไรให้คุณเสียใจอ่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชีวิตคุณ คุณต้องเป็นผู้เลือกนะคะ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข จุดไหนที่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุข เราควรจะอยู่ตรงนั้น ควรจะโฟกัสตรงนั้น ชีวิตของมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าหมด ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจน ไม่ว่าคุณจะเรียนแค่ป สี่ หรือเรียนด็อกเตอร์ ไม่เกี่ยวค่ะ มันอยู่ที่เราทำตัวเราทั้งนั้น มนุษย์เรามีคุณค่าในตัวเองเสมอ ใครไม่เคารพเรา ใครไม่ให้เกียรติเรา แต่เราต้องเคารพและให้เกียรติตัวเราเอง พลังงานนะคะ เลือกทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ถูก ทำในสิ่งที่ควร มนุษย์ทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้ ไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครดีเลิศประเสริฐศรี ไม่มีค่ะ ในโลกนี้ไม่มี แม้กระทั่งตัวหมอเอง ทุกคนมีข้อด้อย ทุกคนมีอดีต ทุกคนมีข้อผิดพลาด แต่เราต้องเรียนรู้จากข้อด้อยอดีตข้อผิดพลาด อย่าทำซ้ำ อย่าทำเหมือนเดิม นะคะ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือไพ่ขึ้นมาแค่เป็นไกด์ไลน์ให้คุณคร่าวๆนะ ถ้าใครยังไม่เจอ หรือใครที่เจอแล้วไม่ตรงประมาณนี้ ก็ดูศึกษาเรียนรู้ค่ะ พูดคุยทำความรู้จักกันก่อน มนุษย์เรามันต้องศึกษาเรียนรู้กันก่อน ดูนิสัยใจคอ ดูอะไรใดๆเข้ากันได้ไหม ให้เป็นเรื่องของเวลาค่ะ ตัวจริงยังไงก็ต้องรอเราได้ รอคุณได้ ตัวจริงเขาจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ ตัวจริงเขาจะไม่ใช้กลอุบาย ตัวจริงเขาต้องใช้ความจริงใจในการแสดงให้คุณเห็น ในการพิสูจน์ตัวเอง นั่นแหละค่ะ คือตัวจริง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ให้กับทุกคลิปของ Relax Tarot เก้าเก้า นะคะ ขอพระคุ้มครองทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะ ขอ เอ่อ <laughs> อะไรดี ขอบุญกุศลทั้งหลายนะคะ จงไปถึงทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญด้วยอายุ เอ่อ อายุวรรณะ สุขภาพดีสมบูรณ์ทุกๆท่านตลอดไปนะคะ มีความสุขมากๆในทุกๆวันไม่เฉพาะวันนี้นะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองทุกคน พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ